เสร็จสิ้นภารกิจครับสำหรับวันนี้ครับ ของเจ้าหมูทองครับ
มา ขึ้นรถ เร็วเร็ว มา
ตอนนี้ก็ต้อง
มา
นำขึ้นรถครับ เพื่อกลับบ้านครับ
มา
เป็นพ่อวัวสายพันธุ์บามันครับ บามันบวก
มา
คุณพ่อบาซินครับ
มา
ไว้8 ขวบเนาะบอก8 ขวบครับ
มามามา มา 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 มา
ดูครับวิธีการ
ขึ้นมา
นำวัวตัวใหญ่ๆขึ้นรถครับ
ไปไหนนะ มา มา ขึ้นมา
โอ้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เจียเดิมโรควิ่งนะเลย